ค่ะสำหรับท่าที่สองนะคะก็คือในคุณแม่ที่มีหัวนมสั้นนะคะบางทีเนี่ยลูกจะอมหลุดอมหลุดนะคะก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ลูกหงุดหงิดเพราะว่าไม่สามารถกลืนนมเข้าไปในปากได้เนาะโดยปกติก็จะมีท่า modify football ค่ะเราก็จะเอาหมอนค่ะสมมุติเราจะเข้าเต้าข้างซ้ายนะเราก็จะเอาหมอนเนี่ยวางข้างซ้ายเหมือนกันเลยค่ะเอาให้ระดับของหมอนน่ะพอดีที่จะทำให้ปากลูกเนี่ยอยู่ระดับเดียวกันกับหัวนมเราค่ะเราก็จะวางน้องวางที่สีข้างของเราเนาะมือเราเหมือนเดิมเลยจับให้ถนัดที่จะสามารถส่งศีรษะลูกให้เข้าเต้าได้นะคะก็จะจับอยู่ตรงบริเวณระหว่างศีรษะกับตรงหลังส่วนบนนะคะนะคะมือข้างนึงเราจะจับเต้าเป็นตัว C เพื่อที่จะสามารถทำให้ พาน้องเข้าเต้าได้หรือสามารถจับหัวนมให้เข้าปากลูกได้ง่ายค่ะวิธีการเราก็ต้องกระตุ้นให้ลูกอ้าปากก่อนอาจจะเอามือเราข้างที่จะจับเต้าเนี่ยค่ะเขี่ยที่ข้างมุมปากลูกนะคะพอลูกเริ่มอ้าปากเหมือนลูกนกแล้วเนี่ยเราก็จะจีบหัวนมเราเนี่ยให้มีขนาดแบบพอดีที่จะเข้าปากลูกได้และหลังจากนั้นเนี่ยพอลูกอ้าปากเราใช้อาศัยจังหวะเร็วเลยค่ะปุ๊บนะลูกก็จะเข้าเต้าเริ่มดูดเมื่อลูกเริ่มดูดติดเราก็อาจจะคลายมือให้ลูกเนี่ยหนึ่งที่จับศีรษะอยู่เนี่ยปล่อยให้ศีรษะลูกอยู่ในท่าที่สบายขึ้นและมือเราสบายขึ้นไม่ต้องเกร็งได้เลยค่ะ